หนึ่งถ้วยชาภรรยาชั่วชีวิต บทที่แปด เช้าวันถัดมาเสียงร้องคร่ำครวญของโลเยนเฟยดังก้องเรือน
นายท่าน ได้โปรด ข้าไม่ได้เป็นชู้กับคุณชายรองเจ้าจริงๆ ท่านต้องเชื่อข้าเนี่ยเจ้าคะ อย่าส่งข้าออกไปเลย
อันเหวินฝูปลายตามองคนที่เกาะขาของเขาอย่างน่าสมเพชขาก็เตะร่างนั้นให้พ้นกาย จนโลเยนเฟยกระเด็นไปนอนหมอบอยู่บนพื้น
หากไม่ใช่เพราะข้าเห็นแก่สิ่งเก่า ข้าคงไม่ทำเพียงแค่ส่งเจ้าไปอยู่นอกเมือง แต่จะหย่ากับหญิงแพทย์สยาอย่างเจ้าด้วย
นายท่าน
ลากตัวนางออกไป
อันเหวินฝูสั่งเสียงเรียบ บ่าวชายสองคนก็เข้ามาหิ้วปีกหลัวเยียนเฟยที่ขัดขืนออกไปทันที
ไม่ ไม่ ข้าไม่ไป เจิ้งเหมยเซี่ยวเป็นฝีมือของเจ้า เจ้าทำให้ข้าเป็นเช่นนี้
เสียงของหลัวเยียนเฟยค่อยๆเบาลงเรื่อยๆจนเงียบหายไป อันฮูหยินและอีเนียงทั้งสองยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดพร้อมกันคนหนึ่งมองตามหลัวเยียนเฟยด้วยความไม่สบอารมณ์ ส่วนอีกสองคนที่เหลือทำเพียงมองดูเงียบๆโดยไม่เผยสีหน้าใด
ท่านพี่ ตอนนี้อีเหนียงห้าก็ออกจากบ้านไปแล้ว แต่ซิ่งเกายังเล็กนัก อย่างไรก็ควรจะมีคนดูแลเขา ข้าเป็นหูหยินของบ้าน เช่นนั้นข้าจะรับซิ่งเกามาเลี้ยงที่เรือนข้าดีหรือไม่เจ้าคะ
อันเหวินฝูเหลือบตามองคนพูดก่อนจะหันไปหาทั้งตัว
เจ้าดูแลบุตรชายกับบุตรสาวของตนเองให้ได้เรื่องได้ราวซะก่อน แล้วค่อยคิดจะเลี้ยงดูบุตรของผู้อื่น
อันฮูหยินหน้าชาราวกับถูกตบ นางกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอพยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ จากนั้นอันเหวินฟูก็เอ่ยกับอีเหนียงสาม
สิ่งเก่าให้เจ้าดูแลก็แล้วกัน
เจ้าค่ะ หวังซูเหยาก้มหน้ารับคำไม่คิดจะสนใจสายตามุ่งร้ายของอันฮูหยินแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันที่เรือนของอันเพ่ยหลิงเซียวโม่ก็วิ่งพรุบเข้ามาในห้องโดยท่าทางตื่นเต้น คุณหนู อีเหนียงห้าถูกพาไปนอกเมืองแล้วเจ้าค่ะ ทว่าหญิงสาวเจ้าของห้องไม่ได้ตื่นเต้นตามไปด้วยเพราะถึงแม้อีเหนียงห้าไม่อยู่แต่อันฮูหยินยังอยู่ เสี่ยวโม่ แต่งตัวให้ข้า คุณหนูจะไปไหนหรือเจ้าคะ ไปโรงน้ำชา สาวใช้ตัวน้อยเบิกตาให้กับคำตอบของนายหญิง คุณหนูไม่นอนต่อหรือเจ้าคะ เมื่อคืนพวกเราเจอเรื่องราวมากมายเหลือเกิน อันเพ่ยหลิงยิ้มอ่อนส่งให้ เจ้าลืมแล้วหรือ ว่าข้าโดนยาสลบ นอนไม่ตื่นมาทั้งคืน อีกอย่างแม้ที่นี่จะเป็นบ้านของข้าแต่ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยให้ข้านอนหลับก็คงหลับไม่สนิทหรอก เสี่ยวโมได้ยินเช่นนั้นก็ช่วยนายหญิงแต่งตัว แล้วคนทั้งคู่ก็ออกเดินทางไปโรงน้ำชาอันผิงโดยที่อันเพ่ยหลิงไม่ได้ไปคารวะบิดาที่เรือนของเขาเช่นทุกเช้าที่ผ่านมา อารมณ์ของนางยังไม่มั่นคงมากพอที่จะเผชิญหน้ากับท่านพ่อหรืออันฮูหยินในตอนนี้ เกรงว่าหากพบหน้า นางอาจจะเผยสีหน้าไม่ดีออกไปเป็นแน่ ทั้งเสี่ยวเวยมาเยี่ยมสหายในยามสายจากนั้นก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในโรงเตี๊ยมให้ฟัง ระหว่างที่พูดใบหน้าอวบอูมของถังเสี่ยวเวยก็เต็มไปด้วยความสะใจ อันเพ่ยหลิงจึงเล่าให้นางฟังด้วยว่าอีเนียงห้าถูกท่านพ่อระเหตุออกไปอยู่ที่กระท่อมนอกเมืองแล้ว แต่ตัวการใหญ่ก็ยังไม่ถูกจัดการ ถังเสี่ยวเวยแย้งกลับ ซึ่งตรงกับความคิดของอันเพ่ยหลิงเช่นกัน เจ้าอย่ากลับบ้านเลยมาค้างที่บ้านของข้าดีหรือไม่ อันเพ่ยหลิงส่ายหน้า ข้าไม่อยากรบกวนบิดามารดาเจ้า ข้าอยู่ที่โรงเตี๊ยมใกล้ๆโรงน้ำชาจะดีกว่า แม้นางจะสนิทกับเสี่ยวเวยแต่นางไม่ได้สนิทกับคนอื่นๆในตระกูลถัง การไปรบกวนอาศัยอยู่บ้านคนอื่นเป็นเวลานานไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ สำนางเองยังไม่รู้ว่าต้องอยู่นานแค่ไหน อาจจะนานไปจนถึงวันแต่งงานเลยก็เป็นได้ เช่นนั้นจะปลอดภัยหรือ ถังเสี่ยวเวยยังเป็นกังวล ก็น่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ที่บ้าน ข้าจะหาโรงเตี๊ยมที่เถ้าแก่ไว้ใจได้ มีเถ้าแก่หลายคนที่เป็นลูกค้าประจำของโรงน้ำชาอันพิง และนางค่อนข้างมีสัมพันธ์ที่ดีด้วยเช่นนั้นโรงเตี๊ยมคงอันตรายน้อยกว่าบ้านตระกูลอันที่เต็มไปด้วยคนของอันฮูหยิน แล้วเจ้าจะทำอย่างไรต่อ ข้าจะลองพยายามไปครั้งสุดท้าย อันเพ่ยหลิงกล่าวอย่างปลงตก ถ้าไม่สำเร็จเล่า ไม่สำเร็จค่อยคิดต่อ ทั้งเสี่ยวเวยส่งยิ้มให้สหาย ข้าเอาใจช่วยเจ้าอยู่ห่างๆก็แล้วกัน หากไม่ไหวจริงๆก็มาหาข้าได้เสมอ อันเพ่ยหลิงยิ้มรับด้วยความตื้นตันใจ ขอบใจเจ้ามาก พูดคุยกันไม่นาน ทางเสี่ยวเวยก็ต้องกลับไปเฝ้าร้านฮวาไคต่อ ทว่าไม่ทันไรแขกอีกคนก็มาหาอันเพ่ยหลิง หญิงสาวขมวดคิ้วแปลกใจเมื่อได้ยินชื่อของเยี่ยนยุนจากปากเหล่าเซี่ย นางรู้ว่าเขาช่วยเหลือนางเมื่อคืนแต่ไม่คิดว่าเขาจะมาหานางอีกในวันรุ่งขึ้น เขาคงอยากมาดูให้แน่ใจว่านางปลอดภัยดี นางรู้ว่าเยี่ยนหยุนเป็นบุรุษที่ดีมาก แต่ครั้งนี้เขาทำให้นางประทับใจมากขึ้นไปอีก อันเพ่ยหลิงไปพบชายหนุ่มที่ห้องหลงจริงนางย่อกายคารวะเขาหนึ่งครั้งเขาก็ผายมือให้นางนั่งลงฝั่งตรงข้ามเขา ส่วนเซียวโม่ก็เข้ามารินชาให้คนทั้งคู่จากนั้นก็ไปยืนหลบอยู่ที่มุมหนึ่งอย่างสงบเสงี่ยม
เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
เยี่ยนหยุนเป็นคนถามขึ้นก่อน ข้าสบายดีเจ้าค่ะ แล้วข้าก็อยากขอบคุณท่านที่ช่วยข้าไว้เมื่อคืน แต่ข้ายังไม่ทันได้เตรียมของขวัญให้ท่าน หญิงสาวยังเอ่ยไม่จบเขาก็แทรกขึ้นว่า
ไม่จำเป็น ข้าเต็มใจช่วย ไม่ต้องให้ของตอบแทนหรอก
ได้ยินเช่นนั้น อันเพ่ยหลิงก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ นางจึงยกชาขึ้นมาจิบ เยี่ยนหยุนเองก็ทำเช่นเดียวกัน จนชาหมดถ้วย พวกเขาก็ยังไม่มีคำใดให้โต้ตอบกัน เยี่ยนหยุนมักรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศเช่นนี้ ทว่าน่าแปลกที่จิตใจของเขาในตอนนี้กลับสงบยิ่ง แม้ไม่ได้พูดคุยกันแต่เขาก็ชอบมันอยู่บ้าง ชาหมดกาลแล้ว คงถึงเวลาที่ต้องกลับ เยี่ยนหยุนยืดตัวเต็มความสูง เอ่ยกับหญิงสาวตรงหน้าที่ลุกขึ้นยืนตามเขา
หมดธุระของข้าแล้ว ลาก่อนคุณหนูอัน
เยี่ยนหยุนหมุนตัวเตรียมจะเปิดประตูออกไป ทว่ามือเรียวบางกลับรั้งปลายแขนเสื้อของเขาเอาไว้ แต่เท้าเยี่ยน ช้าก่อนเจ้าค่ะ คนถูกเรียกหันกลับไปมองอีกฝ่ายก็เห็นสีหน้าที่ดูยุ่งเหยิงของอันเพ่ยหลิง ราวกับนางมีความคิดมากมายอยู่เต็มหัว ไม่นานนางก็เม้มปากแน่น ก่อนจะคลายออกแล้วเงยหน้าสบตาเขาด้วยแววตามุ่งมั่น มากที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นนางมา ข้า ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องท่านเรื่องนึงเจ้าค่ะ เยี่ยนหยุนหันกลับมาเผชิญหน้ากับนาง
เรื่องอะไรหรือ
ใต้เท้าเยี่ยน ได้โปรดแต่งงานกับข้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ คำพูดนั้นทำให้เยี่ยนหยุนเบิกตาโตแต่ลึงงันไป หากข้าไม่ได้แต่งงานให้ท่านโดยเร็ว อันฮูหยินก็จะคิดแผนสกปรกแต่งข้าให้บุรุษสารเลว ไม่ก็บุรุษน่าสมเพชคนใหม่ ข้าไม่มีทางออกอื่นอีกแล้ว หวังว่าใต้เท้าจะเห็นใจข้า ยอมรับคำขอแต่งงานของข้า ข้ารับรองว่าจะไม่ทำให้ท่านเสียเปรียบ เมื่อไหร่ที่ท่านมีคนรัก ข้าจะอยากขาดจากท่านแต่โดยดี พวกเราสามารถอ้างเหตุผลว่าข้าไม่อาจตั้งครรภ์ จึงเลือกแยกทางกันด้วยดีก็ได้ ใต้เท้าเยี่ยน ข้าไม่เหลือที่พึ่งแล้วจริงๆเจ้าค่ะ ประโยคสุดท้ายอันเพ่ยหลิงเอ่ยด้วยเสียงอ่อนแรง ดวงตากลมโตของนางเต็มไปด้วยความอัดอั้นตันใจ เขาสัมผัสถึงความรู้สึกของนางได้อย่างชัดเจน เขาอยากจะหลบตา อยากจะปฏิเสธ แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้
ได้ ข้าจะแต่งกับเจ้า
จริงหรือเจ้าคะ อันเพ่ยหลิงเบิกตาด้วยความไม่เชื่อหู ไม่สิ ท่านตกลงแล้ว ห้ามคืนคำนะเจ้าค่ะ เยี่ยนหยุนเผลอหลุดยิ้มที่มุมปากพยักหน้ารับน้อยๆ อันเพ่ยหลิงดีใจจนลืมตัวอ้าแขนกอดเข้าเต็มรัก
ขอบคุณเจ้าค่ะใต้เท้าเยี่ยน ท่านเป็นคนที่ใจดีที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบมาเลย
คนถูกชมหูคอแดงจากสัมผัสนุ่มนิ่มที่เกิดขึ้นฉับพลัน กลิ่นหอมจากกายนางที่เขาเคยได้กลิ่นมาก่อนกำลังทำให้เขามึนงงมือใหญ่ทั้งสองข้างลอยขึ้นจากข้างลำตัวเตรียมจะโอบกอดเอวบางของนางอย่างเผลอไผล แต่คนตัวเล็กกลับถอยออกมาก่อนทำให้มือของเขาค้างอยู่กลางอากาศ
ขอโทษด้วยเจ้าค่ะข้าแค่ดีใจจนลืมตัว ไม่ได้ตั้งใจจะกอดท่าน
เยี่ยนหยุนยกมือข้างหนึ่งขึ้นลูบจมูกแก้เก้อทว่าหัวใจยังเต้นรัวไม่ยอมหยุดทำได้เพียงหายใจเข้าออกช้าๆเพื่อให้มันสงบลง